สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์บ่ายครูส้มนั่นเองนะคะ วันนี้เด็กๆก็มาขึ้นบทใหม่แล้วนะคะ เป็นบทที่ 10 เรื่องจำนวนนับ 21 ถึง 100 นะคะ ในหัวข้อแรกนั้นวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการนับทีละ 10 กันค่ะเด็กๆ เรามาทบทวนกันค่ะ เอ๊ะเด็กๆพอจะจำได้ไหมคะว่าการนับทีละ 10 นั้นเรานับอย่างไรนะคะ ก็คือนับเพิ่มหรือลดไปทีละ 10 นั่นเองนะคะก่อนอื่นเรามาทบทวนก่อน เด็กๆลองนับแท่งไม้ดูสิคะ แล้วลองบอกครูสิคะว่าแท่งไม้นี้มีจำนวนเท่าไหร่เด็กๆลองนับดูนะคะ ติ๊กตอก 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 เท่าไหร่คะ มีอยู่ 7 แท่งนั่นเองนะคะ ก็ตอบ 7 นะคะ อันนี้มีทั้งหมด 7 แท่งนั่นเองนะคะ เด็กๆก็นับ 1 2 3 4 5 ใช่ไหมคะ ต่อไปถ้าแท่งไม้มัดรวมกันเป็นมัดมัดเป็นกลุ่มกลุ่มแบบนี้ เรามักจะต้องเข้าใจว่าอันนี้มีอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่คะ มีทั้งหมด 10 ดังนั้นถ้าเด็กๆเห็นแท่งไม้นะคะ มัดรวมกันแบบนี้ ให้เด็กๆคิดไว้เลยว่ามันคือ 10 นะคะ แล้วเราก็จะสามารถนับทีละ 10 ได้อย่างง่ายดาย ไม่ต้องมานับทีละ 1 2 3 4 นั่นเองนะคะ อันนี้มีแท่งไม้เท่าไหร่เด็กๆลองนับดูก่อน อย่าเพิ่งเชื่อครู นับ 10 จริงไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มี 10 จริงๆด้วย เอ๊ะ แล้วเลข 10 เขียนยังไงล่ะคะ เลข 1 กับเลข 0 นั่นเองนะคะ อันนี้ 10 ค่ะ ต่อไปอันนี้นะคะ มีแท่งไม้ที่มัดรวมกันเป็น 1 มัด แล้วก็มีแท่งแยกออกมาอีก 4 แท่ง เด็กๆไม่ต้องมานับทีละ 1 2 3 4 แล้วนะคะ เมื่อเด็กๆเห็นว่าอันนี้คือ 10 ใช่ไหม เด็กๆก็นับต่อไปได้เลย ไม่ต้องมานับ 1 2 3 โอ้โห กว่าจะถึง ถ้างั้นมันเยอะมากนะคะ เมื่อนับทีละ 10 ได้เด็กๆนับทีละ 10 แต่ถ้ามันไม่ครบ 10 ค่อยนับทีละ 1 โอเคไหมคะอ่ะ 10 11 12 13 แล้วก็ 14 เพราะฉะนั้น 14 14 เขียนได้เป็นอะไรคะ 14 เขียนได้เป็น 1 กับ 4 1 นำ 4 นั่นเองใช่ไหมคะอ่ะ 14 นะคะ ต่อไปเราจะมาดูกันนะคะว่าการนับทีละ 10 นั้น ตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือเขียนอย่างไร อันนี้มัดมัดเป็น 1 มัดก็นับเป็น 10 ใช่ไหมคะ เลขฮินดูอาราบิกเด็กๆลองเขียนบนกระดานดูสิคะ ลองเขียนในอากาศดูซิว่า 10 ของเด็กๆนั้นเหมือนของครูหรือเปล่า มีเลข 1 กับเลข 0 ใช่ไหมคะ ลืมหรือยังคะว่า 1 กับ 0 เขียนอย่างไร 1 กับ 0 นะคะอ่ะ1กับ 0 แบบนี้ถูกต้องไหมคะ ต่อไปเลขไทยก็เป็นเลข 1 ไทยกับเลข 0 ไทยนั่นเองนะคะ เลข 0 ไทยก็จะแบนๆกว่าเลข 0 อาราบิก ตัวหนังสือเขียนยังไงคะสอเสือสระอิบอใบไม้สออิบอ10นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย ตัวหนังสือของจำนวน 10 นั่นเองนะคะ ต่อไป อันนี้มี 2 มัด 10 เด็กๆก็นับทีละ 10 ไปเลยนะคะ 10 แล้วก็เพิ่มอีก 10 เป็นเท่าไหร่คะ ก็เป็น 20 นั่นเอง เด็กๆก็เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลข 20 มีเลขอะไรคะ เลข 2 กับเลข 0 เลข 2 ไทยกับเลข 0 แล้วก็ตัวหนังสือ 20 เขียนยังไงคะ ยออียี ยีไม้เอก ยี่ สออีบอ10 20 แบบนี้ค่ะเด็กๆจำไว้นะคะ เอ๊ะคุณครูบังใช่ไหม เดี๋ยวคุณครูหาที่อยู่ให้ตัวเองใหม่ก่อนสักครู่นะคะ ขอมาอยู่ฝั่งนี้ละกัน ต่อไปนะคะ ต่อไปอันนี้นับเป็นเท่าไหร่คะ 10 20 แล้วก็ 30 ตัวเลขฮินดูอาราบิกก็เลยเป็น 30 3 กับ 0 3 กับ 0 แล้วก็ตัวเลขไทยก็เป็นเลข 3 ไทยกับเลข 0 ตัวหนังสือก็ 30 ก็เขียนเด็กๆก็เขียน 3 แล้วก็เติมคำว่า 10 ลงไปนั่นเอง สออาม3 สออีบอ10 30 นั่นเองค่ะ ได้แล้วนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆ ต่อไป อันนี้ 30 แล้วนะ ต่อไปอันนี้เป็นเท่าไหร่นะ เด็กๆลองนับดูสิคะ 10 20 30 40 ตัวเลขฮินดูอาราบิกก็คือ 40 4 กับ 0 นะคะ ตัวเลขไทยก็เป็น 4 ไทยกับ 0 แล้วก็ตัวหนังสือก็เป็น 40 สออีสี สีไม้เอก 4 สออีบอ10 40 ทุกตัวนะคะ ก็คือนักเรียนจะมี 20 30 40 50 อย่างนี้ใช่ไหม นักเรียนก็เติมคำนั้นลงไปแล้วก็เติมคำว่า 10 นะคะ ซึ่ง 1 2 3 4 5 เนี่ยเด็กๆน่าจะเขียนเป็นอยู่แล้วนะคะ ตัวต่อไปเอานับสิคะ 10 20 30 40 50 50 นั่นเอง เด็กๆก็เติมตัวเลขฮินดูอาราบิก 50 ลงไป 5 กับ 0 5 กับ 0 แล้วก็ตัวหนังสือเป็น 5 หออาหา หาไม้โท 5 สออิบอ 10 50 นั่นเองค่ะนะคะอ่ะต่อไปนะคะ ตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวต่อไปเด็กๆลองนับดูสิคะ 10 20 30 40 50 50แล้วอะไรคะ60 นั่นเองนะคะ อันนี้คือ 60อ่ะ60 เขียนยังไง ก็เป็นเลข 6 กับเลข 0 ตัวเลขไทยก็เป็น 6 ไทยกับเลข 0 นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวหนังสือหอโอกอ6ใช่ไหมคะอ่ะสระโอลดรูปหอหีบกอไก่แล้วก็สออีบอ10นะคะอ่ะตัวต่อไปลองนับดูซิ10 20 30 40 50 60 70 70อ่ะ70 เขียนยังไงคะจออ่ะไม่ใช่เขียนเลขอาราบิกก่อน เลข 7นำ0ใช่ไหม7นำ0 70 แล้วก็ตัวเลขไทยนะคะ แล้วก็ตัวหนังสือ 7 เขียนยังไงสระเอ จอจานไม้เตคูดอเด็ก แล้วก็สออีบอ10นะคะ เด็กๆต้องจำให้ได้นะว่า 1 2 3 4 5 นะคะ เลขแต่ละตัวเขียนตัวหนังสืออย่างไรนะคะอ่ะ70 ผ่านไป ต่อไปนะคะอ่ะ10 20 30 40 50 60 70 80อ้าว80 เขียนสิคะ เขียนยังไงเอ่ย8กับ0 8กับ0 แล้วก็ตัวหนังสือ 80 ปอแอดอ8สออีบอ10 80 นะคะอ่ะ80 และ 80 แล้วอะไรคะ 80 แล้วต่อไปลองนับดูสิคะ10 20 30 40 50 60 70 80 90 90 เขียนไงคะ ก็เลข 9 กับเลข 0 แล้วก็ตัวเลขไทยเลข 9 กับเลข 0 นั่นเองนะคะ แล้วเด็กๆก็เขียนตัวหนังสือกอเอาเกาเกาไม่ถูก9สออีบอ10 90 นะคะอ่ะต่อไปลองนับดูสิคะ10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 100 จะเป็นเลข 3 หลักแล้วนะคะ นักเรียนก็จะเป็น 1 0 0 ตัวเลขไทยก็จะเป็น 1 0 0 เช่นเดียวกัน ตัวหนังสือนะคะ ตัวหนังสือก็จะเป็น 100 หอนออึงอ1 1 ไม้เอก 1 นะคะ 100 นั่นเองนะคะอ่ะเพราะฉะนั้น นะคะ อันนี้คือ 100 ต่อไปการบ้านของเด็กๆค่ะ ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้านะคะ หน้า1หน้า 41 กับ 42 นะคะ การบ้านวันนี้เป็นแบบฝึกหัดที่ 10.1 หน้า 41 42 นะคะ อันนี้ให้นักเรียนวงล้อมรอบตัวเลขแสดงจำนวน ลองนับดูสิคะ เด็กๆไม่นับทีละ1นะ นับทีละ10นะลูก ดูสิคะ คนที่ยืนอยู่กลุ่มตรงนี้10 คน อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นอีก10 คน 1 10 กับอีก2 10 ใช่ไหมคะ อันนี้คือ2 10 เด็กๆก็วงลงไปสิคะ2 10 อยู่ตรงไหนก็วงกลมลงไป ต่อไปอันนี้ลูกอมใช่ไหมคะ ลูกอม1กองก็เป็น 10 เหมือนกัน เด็กๆลองนับดูสิ10 20 30 40 50 60 70 80 เป็น 80 นั่นเอง เด็กๆก็วงกลมลงไปนะคะ ต่อไปนิ้วมือเห็นไหมสองข้างก็เป็น 10 เนาะ10 20 30 ก็เป็น 30 เด็กๆก็วงที่ 30 ลงไปแบบนี้ค่ะ พอเข้าใจไหมคะ ต่อไปนะคะหน้า 42 ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ โยงเส้นจับคู่ ด้านซ้ายจะมีไม้ใช่ไหมคะ มีมัดไม้มัดไว้อยู่ เด็กๆก็นับทีละ10ได้เลย แล้วเด็กๆก็ไปดูซิตรงกับตัวหนังสือในฝั่งขวาข้อไหนนะคะ อันแรกอ่านว่า 60 อันที่2อ่านว่า 20 อันที่3อ่านว่า 90 และอันที่4ลองนับดูสิคะ10 20 30 40 นั่นเองนะคะอันแรก 10 กับ 10 รวมเป็น 10 แล้วก็ 20เด็กๆก็โยงเส้นไปหา 20 แบบนี้ค่ะนะคะ ข้ออื่นๆก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ หวังว่าเด็กๆคงทำได้เนาะ ไม่ยากจนเกินไปนะคะ อย่าลืมนะคะ ต้องเขียนตัวหนังสือให้ได้นะคะ เด็กๆ สำหรับวันนี้ครูส้มก็ลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ฝากการบ้านไว้ที่หน้า 10แบบฝึกหัดที่ 10.1 หน้า 41 42 ค่ะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ